สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่บัวสอนเนาะค่ะ คุณแม่บัวสอนนี่เพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ว่าเพิ่นฝันแล้วว่าสันงวดนี้เนาะค่ะงวดวันที่1ธันวาคม 2566 ค่ะ แม่บัวสอนนี่ เพิ่นฝันว่า ผีพี่อ้ายเนาะค่ะผีพี่อ้าย เพิ่นฝันว่าน้องสาวเพิ่นมาบอกเนาะค่ะว่า เอื้อย พี่อ้ายนี่มาตบก้นคอยเพิ่นว่าเนาะค่ะ พี่อ้ายกับ ผีพี่อ้ายเนาะค่ะ มาตบก้นเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ แต่เพิ่นตายเป็นผีแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ แล้วตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่บัวสอนพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะค่ะ แม่บัวสอนนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม เพราะว่างวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เลขของแม่บัวสอนกับเขาเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดหมุนเอาก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี่เพิ่นให้เลขมา 194 เนาะค่ะ เลข3โตวค่ะ ถ้าผู้ใดหมุนของเพิ่นก็สิได้ แต่ถ้าผู้ใดบ่หมุนก็บ่ได้เนาะก็ถือว่าเป็นผู้ที่แม่นเลขเขาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ และงวดนี้คุณแม่เพิ่นก็ฝันแล้วเนาะ เพิ่นก็สิเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะแต่ตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็ได้นั่งท่าแล้วค่ะ เพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังความฝันของคุณแม่บัวสอนพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่บัวสอนค่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณแม่บัว
ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดี
สอนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
จ้า
มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องบุญ channel ครับ
ค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่บัวสอนเนาะค่ะ
ครับ
งวดวันที่1ธันวาคม 2566 คุณแม่ฝันว่าจังไดเนาะเมื่อคืนเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าอยู่กระตอบ น้องสาวเพิ่นออกเด่นอยู่ทางหนากระตอบนะ
ค่ะ
เออ เพิ่นว่าพี่อ้ายเพิ่นตบก้น เพิ่นเขามาบอกเอื้อย
อืม
เขามา
พี่อ้ายนี่มีชีวิตอยู่บ่คะ
พี่ บ่แล้วเสียไปแล้ว
อืม
เพิ่นเสียไปได้4 ปีละ
ครับ
อืมค่ะ
พี่อ้ายเพิ่น
ค่ะ
เสียไปที่เพิ่นว่าอั่นโอ้ยเพิ่นว่าพี่อ้ายตบก้นกูเพิ่นว่า
ครับ
ติ๊กเอ้ยเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ อัน ห่วยว่าซั่นเพิ่นเขามาบอกผู้ดีโตก็เลย ขนคิงลูกแม่นอยู่ดอกว่าซั่น
อันนี้ฝันบ่คะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ผู้ดีหูเมื่อก็ตี 3นะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
ฝันว่าพี่อ้ายผีผู้เพิ่นตาย
แม่น
มาตบก้น
ตบก้นเพิ่น
ตบก้นไผคะ
ตบก้นน้าสาวเพิ่น
ตบก้นน้าสาวเพิ่น
แม่น
อืม
น้าสาวคือน้องของแม่ติ๊กเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เขามาบอกเอื้อย
ครับ
ค่ะ
โอ้ยเพิ่นว่าพี่อ้ายตบก้นกูเพิ่นว่า
อืม ครับ
ค่ะ
เออ อัน กูเขามาบอกมึงเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
โอ้ย ก็แม่นอีหลีแหล้วขนคิงกูลุกว่าซั่น
ครับ
ทางนี้เลยว่า
ค่ะ อืม
ขนคิงกูลุก ตัวก็เลยว่า อย่ามาหาหยอก น้องหยอกนุ่งได้เขาก็ย้านว่าซั่น
ค่ะ
บอกเพิ่น เพิ่นเคยอันพากันไปรักษานะ
อืมครับ
ค่ะ
ไปรักษาน้องพาน้องไป หม้องหั้นหม้องนี้ไปรักษา
ค่ะ
ตอนเพิ่นอันสิเสียตัว เพิ่นก็ฝัน ไว้ฮักกันแพงกันเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
พี่อ้ายบ่อยู่อยู่นำเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ตอนมื้อแจกข้าวนะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยมาเข้าฝัน
ค่ะ
เพิ่นบอกเลข3โตตัวเพิ่นบอก
อืม ครับ
อืม ตัวใดคะคุณแม่
บาดนี้อันเว้าช่วงแจกข้าวนั่นเพิ่นบอกน้าสาวเพิ่น
อืมครับ
อ๋อ
ตอนเพิ่นเสียนั่น
นะ
แขกเข้าหาเพิ่นนี่เพิ่นมาบอกเลข 3ตัว
แม่นแม่น แม่น
ค่ะ
ครับ
เขาหาน้าสาวเพิ่น
ครับ ๆ
ค่ะ
บัดเทื่อนี้เพิ่นมาหยอก
อืม ครับ
ตบก้น
อืม
มาตบก้น
บาดนี้
ค่ะ
เมื่อขึ้นมาโอ้ยก็เลยไปแก้เพิ่นฟังในความฝันนั่น
ค่ะ
เพิ่นว่าตบก้นมึงสิแปลว่าจั่งใดเพิ่นว่า ตบก้นนี่ฮะ
อืม
ก้นนี่มันก็เป็น เก้าแล้วเด้ตัว
ค่ะ
แม่น เก้ามีหญิงก็น้ำสี่นะ
ครับ
ค่ะ
มือก็ห้า
อืม
ค่ะ
นั่นล่ะยันเป็น
ได้ 3ตัว
สามตัว
ตัวใดคะสามตัว
ยันเป็นศูนย์ ศูนย์
คุณแม่ตีให้มาเบิ่งค่ะสามตัว
ศูนย์ ศูนย์ สี่เก้า
049
049
059
อืม
059กับ 049เนาะค่ะ
แม่น แม่น
ให้มาสามตัวสองขุม
เพราะว่าอัน บ้านนี้ คันออกอายุเพิ่นนั่นก็36นะ
อายุ
ของคุณ
อายุแม่นอายุผู้เพิ่นเสียนั่น36
36
อืม
36หรือ63คะ
63
อืม 63 ครับ
63 เนาะค่ะ
63มา
63
63บัดตานี้พ.ศ.เกิดเพิ่นนั่น2499
อืม
2499 เนาะค่ะพ
ยุคอันธพาล
แม่น
ศเกิดค่ะ
ครองเมืองเนาะครับเนาะ 2499
แม่น 2499
อืมค่ะ
ครับ
เพราะว่าน้ำมือนี่มันหาอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ
บาดนี้มียิ่งน้ำสี่นะ
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ ก้นนี่มันก็เก่าอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
คันเฮาสิเอานะเป็นเก่าเป็นศูนย์ได้
ครับ
อืม
เพราะว่า น้ำก้นเนาะ
ค่ะ
มันบอกมาจังซั่น
อืม
ว่า บ่เคย
แล้วน้าสาวเพิ่นนี่อายุจักปีครับ
น้องสาวเพิ่นนี่บ่ คือจังว่า เท่าใดนะ4 4 49ว่าซั่นบ่
49
ถ้าจำบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะคุณแม่
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวตัวเลขมันสิคลาดเคลื่อนค่ะ
มันสิเพี้ยนเนาะครับเนาะ ถ้าจำบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ
เพราะว่า
แม่นจ้ะ
ถ้าเราจำบ่ได้มันสิบ่แม่นน่ะนะคุณแม่
แม่น
ครับ
มันแม่นแม่น
ค่ะ ค่ะ ก็บ่ต้องเอาเนาะค่ะ เพราะว่าจำบ่ได้
จ้ะ
ครับ
ค่ะ ก็เอาตัวที่เจ้าของรู้เนาะ
แต่ แม่นสิแม่นน้ำสิแม่หญิงน่ะมันน้ำสี่อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นบ่คือวังหันแม่ฝันน่ะ
ค่ะ อืม
เห็นบ่ตกน้ำน่ะ
ค่ะ
ครับ ๆ
มันก็เป็น
ค่ะ
น้ำหนึ่ง
ค่ะ
แม่นบ่มีหญิงสี่แม่นบ่
ค่ะ
นั่นแหละ
14
อืม
1 149 941ให้หมุนเอาไว้ในหันน่ะ
ค่ะ
ครับผม
อืม เพราะว่าเลขของคุณแม่ก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดหมุนคือเข้าอีกเนาะคุณแม่เนาะ
น่ะก็ขอให้ได้ จ้า
ค่ะ
จ้า
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ให้ แม่ฝันเนาะ ฝันว่า เขาอัน ผู้ชายมานอนเฮียงสงสัยอยู่
มีผู้ชายมานอนเฮียงอีก
เออผู้ชาย
ค่ะ
นั่นล่ะ ผู้ชายร่างบักใหญ่มานอนเฮียงแม่
ค่ะ
สงสัยเด็กสิเข้าบ่จักแม่
อ
อืมครับคื
ว่า
ม
รับครับ
ถ้าฝันแนวนี้เลขเข้าแม่นบ่คะ
มัน แม่นมันเคยเป็น
อืม ค่ะ
ครับครับครับ
จ้า
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
มัน จ้า
เป็นแนวทาง
มันเคยเป็น
ค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่บัวสอนเนาะค่ะ
จ้า
ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชม
ผู้เฒ่าสมัยมานอนเฮียง
อืมครับ
ค่ะ
มันก็เข้าเก่าสี่คือเก่า
อืมครับ
ค่ะอืม
ในความฝันน่ะ
เนาะ
คันแม่นเอาสองโต
เข้าเก้าสี่
ครับ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ผู้
ก็ขอขอบคุณค่ะ
สิ จ้า
ขอบคุณแม่บัวสอนหลายๆเด้อค่ะที่คุณแม่บ่แพงตัวเลขค่ะ
จ้า จ้าจ้าขอให้โชคดี บ่แพง
ค่ะ
แฮงอยากให้พากันร่ำกันรวยให้มันหมาน
ค่ะ
พอได้กินได้ทาน
ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่บัวสอนอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
จ้า จ้า จ้า
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่บัวสอนหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณครับ
สรุปแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่บัวสอนค่ะ คุณแม่บัวสอนเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าน้องสาวเพิ่นมาบอกว่าพี่อ้าย มาตบก้นเนาะค่ะ แต่พี่อ้ายน่ะได้ตายเป็นผีแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผีพี่อ้ายมาตบก้นแล้วเพิ่นก็ได้เลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนำค่ะ ค่ะ เลขของคุณแม่บัวสอนเนาะค่ะ เลข3โตวค่ะ3โตวเพิ่นตีให้เนาะค่ะ ตีจากฝันค่ะ ก็คือ049 049เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็059 059เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ส่วน เลข2โตวค่ะ เป็นเลขอายุของคนตายเนาะค่ะ63 63อายุ63ปีค่ะพ.ศ.เกิดของคนตายค่ะ2499 2499ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่บัวสอนเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ในงวดวันที่1ธันวาคม 2566 ค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมว่าเลข9กับเลข6เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ อาจจะกลับหัวได้ค่ะท่านผู้ชม อาจจะหมุนกลับหัวได้เนาะค่ะ กันไว้แน่ก็ดีเนาะค่ะ กันพลาดค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเพิ่นที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมเนาะค่ะได้รับชมรับฟังค่ะก็มักตัวใดเอาตัวนั้นค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ เอาตัวที่เจ้าของมักค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ